สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีหาจุดเข้าเทรดนะครับสำหรับใครที่ชอบเนี่ยอย่าลืมกดหัวใจแล้วกดติดตามแล้วไปลุยกันเลยครับสำหรับ setup ที่หนึ่งนี่ครับผมนั่นคือโหมด swing trade นั่นเองนะครับให้เราเนี่ยมาปรับตัว preset นะครับเป็นโหมดสวิงนะครับแล้วเปิดโซนขึ้นมานะครับทุกคนจะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการเล่นไม่มีอะไรมากเลยนะครับมันคือการเล่นตามสัญญาณ Divergence บวกกับสัญญาณเนี่ยที่อยู่นอกคลื่นตรงกลาง ซึ่งวิธีการใช้สัญญาณ buy ในโหมด swing trade นะครับเราควรที่จะเล่นเฉพาะสัญญาณที่อยู่นอกคลื่นตรงกลางนะครับตามที่ทุกคนได้เห็นเลยนะครับสัญญาณ buy ตัวแรกนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะไม่เล่นนะครับเพราะว่าอะไรมันอยู่ในคลื่นนั่นเองนะครับผมในส่วนที่สองล่ะเราควรเล่นได้หรือยังนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเล่นได้เลยนะครับแล้ววาง เอส แอล ที่ swing low ล่าสุดนะครับประมาณนี้แต่ถ้าสมมุติว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเคลียร์โซนให้แข็งแรงนะครับว่าเฮ้ยสัญญาณนี้เนี่ยมันมีความแข็งแรงมันมีเงื่อนไขหลายๆ อย่างทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเปิด buy ได้อย่างมั่นใจนะครับเราอาจจะใช้เทคนิค Divergence เพิ่มเติมก็ได้นะครับตามที่ทุกคนได้เห็นตรงหน้าจอนะครับตรงนี้เนี่ยเกิดลูกศรสีเขียวนะครับลูกศรสีเขียวตรงนี้เนี่ยคืออะไรมันคือสัญญาณ Divergence นั่นเองนะครับผมซึ่ง Indicator นะครับผม Money โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยเราสามารถตรวจจับ Divergence ได้ด้วยนะครับซึ่งถ้าทุกคนสังเกตนะครับตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่าราคาเนี่ยมีการทำ lower low ทางด้านของ oscillator เนี่ยสังเกตได้เลยนะครับว่ามันไม่ได้ทำตัวต่ำลงนะครับผมเห็นไหมแล้วยังมีสัญญาณ buy ที่ตรงนี้ด้วยนะครับหลังจากที่จบแท่งนี้เนี่ยเราสามารถเข้า buy ได้เลยแล้ววาง เอส แอล นะครับที่ swing low ล่าสุดนะครับไม่จำเป็นต้องวาง เอส แอล ไกลนะครับเพราะว่าถ้ามันจะขึ้นเนี่ยมันขึ้นเลยนะครับถ้ามันลงมาเกี่ยวให้เรา cut loss แล้วรอเล่นสัญญาณใหม่นะครับเราไม่จำเป็นต้องทนลากนะครับ มันเสียทุนนะฮะหลังจากนั้นนะครับผมราคาเนี่ยก็วิ่งขึ้นมานะครับจนกว่าจะเกิดสัญญาณ S นะครับที่ข้างบนนะครับวิ่งไปประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดนั่นเองนะครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับผมสำหรับสัญญาณ S กันบ้างครับทีนี้ตรงนี้เนี่ยมีเกิดสัญญาณ S นะครับผมเห็นไหมฮะแต่ทีเนี้ยทุกคนเห็นใช่ไหมครับว่า oscillator เนี่ยมันทำตัวสูงขึ้นครับเห็นไหม ตรงนี้เราจะไม่เข้าเทรดนะครับเพราะว่าอะไรมันยังไม่เป็น divergence นั่นเองนะครับให้เรามารอที่สัญญาณต่อไปนี่ครับผมก็คือสัญญาณตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมแล้ว oscillator เป็นยังไงครับมีการทำตัวต่ำลงอย่างชัดเจนนะครับส่วนทางด้านของกราฟราคาล่ะก็คือมีการทำตัวสูงขึ้นนะครับเห็นไหมเกิดการทำ higher high ใหม่นะครับแต่ oscillator เนี่ยมีการต่ำลงนะครับในจุดนี้เนี่ยหลังจากที่ money flow เนี่ยมีการตัดลงนะครับเห็นไหมเป็นจุดสีขาวนะครับทุกคนสามารถเปิด sell ได้เลยนะครับแล้วก็ขั้นต่ำที่ผมบอกทุกคนไปก็คือห้าร้อยจุดนั่นเองนะครับ เอส แอล วางที่สวิงล่าสุดได้เลยนะครับไม่ต้องไปวางไกลนะครับห้าร้อยจุดเป็นไงถึงไหมในจุดแรกนะครับห้าร้อยจุดถึงนะฮะในสวิงแรกเลยนะครับหลังจากที่มันเทลงมานะครับตรงนี้นี่เก็บห้าร้อยจุดได้เลยนะครับซึ่งเราจะไม่มองราคาต่อไปนะครับ <laughs> เห็นไหมต่อให้ราคาเนี่ยมันจะวิ่งลงมาก็ตามนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเราเก็บห้าร้อยจุดนั่นเองนะครับส่วนใครอยากจะ run trend เนี่ยก็สามารถ run ได้เหมือนกันเป็นไงครับวิธีการเล่น swing trade ง่ายไหมจริงๆมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับผมเพราะว่าเครื่องมือของเราเนี่ยถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายแล้วนะครับและ indicator ของเรานะครับ BSKLab เนี่ยยังมีอีกหลาย setup เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้อีกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ